โอ้บ่ส่งไป
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่
สามเดือนแล้วบอก
อ่างครับผม ไปแล้วครับสองร้อยเมตร
แต่ประมาณนี้ข่อยจะไปร้อยลง ปักตะเตีย แกว่ากล้าว่าข่อยหรอกน่ะเตีย เออ
นู่นชาวประมงเจอชาวประมงแล้ว
หินแล้ว แล้วเพอ
เฮ้ยติดละติดละ
เฮ็ดเฮ็ดปล่อยปลากินเขาแล้วเพอเพอหอบ
ตุ๋ม
ท่านเบ็ดออกมานอนเอารถจอดไปจอดร่องก็
เออได้ลูกได้ลูกมันครับ สงสัยแม่วิ่งไปตามหาพ่อครับเพราะลูกโดนจับตัว
ไม่น่าเตียนะลองมาตียามขึ้น
วันนี้ บรรยากาศดีครับผม
ร้านสังกะสีมันขายแพงมันขายขึ้นราคา ร้านเดินมันขายขนมปัง
ไปแล้วครับโอ้โห
ยี่สิบอยู่มันขาย
ถึงเขตถึงเขตถังน้ำมันเครื่องพอดี อ่ะลูกมันอีกแล้ว
ปล่อยร้านก็โต ผมประมงปล่อยอยู่ข้างใน
เขาขึ้นมือนึงสิร้อยมือแล้วเป็นพันเป็นพัน เนาะ คนเอาไปมือแล้วเป็นพัน
โอ้ดึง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 ฝั่งนู้นดึงดึงกันใหญ่แล้ว ดึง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  โอ้ฝั่งนั้นไม่ได้ครับ
โอ้มันเป็นร้อยเลย ที่นี่นะไปว่าไปนี่สิบกว่าตัว
ตุ๋มสองร้อยเมตรเหมือนเดิม
เอาตั้งแต่เกินโลนั่นเลย
สองร้อยห้าเมตรครับ เพิ่มเติมอีกห้าเมตร
เอาตัวได้น้อยได้เจ็ดหก เอาอยู่วางเก้า
อู้ดูเมฆดูครับ เมฆสวยมากตรงนั้นอะ
บ่ต่างๆก็ปิดเลยเลย
เมฆสวยมากครับผมหลังจากฝนตก
เจ๊งแล้ว
ท่านละเท่าไหร่เอาเขามาโหลด
ท่านละสามร้อย ทีละสามร้อย
แมว
ขาย
ปั๊มสองร้อยเมตร
พ่อขายขายพ่อไปหอดห้องบัดนี้สิไปแบ่งปลาเดี๋ยวปลาหกตัวเนาะ
ขายเบิด
<laughs> เดี๋ยวปลาหกตัวไข่โลอยู่หกตัวแล้วน้ำเครื่อง เครื่องแต่เอ๊ะปลามันหายไปไหนหมดวะ
ตอนนี้ก็บรรยากาศดีเหมือนเดิมครับโอ้ฝูงนก
ไหน ว่าไหนแบ่งเงินกันอีก
ฝูงนก
ไหนผงนก
นู่นนู่น
โอ้อยู่ทั้งป่า
บินไปบินมา กำลังบินบินไปจิกไปกันมาอยู่ครับ
แบ่งเงิน
โทษฐานแย่งที่
หลักสี่พัน
จับจับเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับเมื่อกี้เราไปตกอยู่ด้านล่างนู่นครับผม เมื่อกี้เราไปตกตกปลาอยู่ด้านล่างนู่นครับผมแต่ด้วย สถานการณ์น้ำขึ้นครับผม เราเลยก็ต้องมาย้ายที่ครับ จนได้มาปักหลักอยู่ขอบถนนเนี่ย ตรงนี้ครับเลยไม่ได้ปลาใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าจะต้องได้ปลาใหญ่นี้ ก็ต้องอยู่ข้างล่างนู่นเลย ดึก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 
เจ๊ออก
ได้ปลาเล็กแน่นอนครับ
เจ๊ออก ออกงานนี่ไปเฮ็ด
อ้าวติดติดสาย
เฮ็ดแพร่ไปรุ่นท่อนไว้สัก
ถ้าเรามาตกตรงนี้ได้ปลาเล็กแน่นอนครับจะได้ปลาใหญ่ก็นานที
ปีสองพันก็เอาว่าน้ำกันด้วยเหรอโซ่
ถ้าจะตกปลาใหญ่ก็ยากหน่อยนู่น เราต้องไปตกอยู่ตรงนู้นเลย อืมไปแล้ว อุ้ย เควียงทีละมันกระจาย ไปแล้ว ตุ๋ม ตุ่มระยะสองร้อยเมตรตามเดิมครับโอเคเดี๋ยวก็เจอกันครั้งหน้าครับผม